วันนี้จะพามาดูตอเปอเรสเกียที่ได้ปลูกไว้นะคะ วันนี้เข้าสู่วันที่ 5 นะคะ ก็พามาดูการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือเขาเนี่ยใบอวบอิ่มนะคะ ไม่เหี่ยวเฉานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดึงให้ดูนะคะ ว่าเขามีรากหรือยังนะคะ แป๊บนึงนะ ดินเขาจะแข็งหน่อยนะคะ โอเค โอ้โห มีรากแล้วนะคะ เห็นไหมคะ รากขาวๆตรงนี้ เขามีรากแล้วนะคะ ยอดนี้ เราจะเลือกดึงยอดเพราะว่าปกติแล้วยอดเนี่ย เขาจะ ติดไวกว่านะคะ เวลาที่เราจะซื้อ ตอพันธุ์เปอเรสเกียเนี่ย แนะนำให้ซื้อเป็นยอดนะคะ ปกติเขาก็จะขายเป็นยอดอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเจอเจ้าที่เขาขายตอแก่นะคะ เราก็พยายามเลี่ยง หรือว่า ถ้าเราอยากซื้อก็ซื้อได้นะคะ เพียงแต่ว่า เวลากว่าเขาจะติดเขาจะ งอกแตกกิ่งออกมาให้เราใช้เนี่ย มันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ แต่ถ้าเป็นยอดแบบนี้เนี่ยก็คือถ้าเราชำแล้วก็ ชำปุ๊บ แล้วก็เราอยากจะกราฟเลยก็ได้ หรือว่าถ้าเราจะรอให้มีรากก่อนก็ 5-7 วันเขาก็มีรากแล้วนะคะ อย่างตรงนี้ก็คือวันนี้จะเป็นวันที่ 5 นะคะ เขาก็มีรากแบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถเอาไปกราฟได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะดู ซิว่าตอที่เป็นตอแก่อะ เขาอะแตกยอดหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆนะคะ ตอแก่บางตอเขาก็แตกยอดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แต่เป็นตอที่ไม่แก่มากจนเกินไปนะคะ เขายังมีใบอยู่ นี่เขาแตกยอดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลา 5 วันนะคะ ส่วนตอแก่ที่แก่มากๆ ตอแก่ที่แก่มาอีกนิดนึง เขาก็แตกยอดแล้วนะคะ แต่ว่าจะมีบางตอที่เขายังไม่แตกยอด อย่างตอนนี้นะคะ เขายังไม่แตกยอด แต่ว่าตาเขาก็ตุ่มๆแล้วนะคะ เห็นไหม เขาเริ่มแตกยอดกันออกมาแล้วนะคะ ส่วนพวกนี้เนี่ยที่เขาไว เพราะว่าเราชำใส่ถุงดำอยู่แล้วนะคะ แล้วเราตัดยอดเขาไป แล้วก็เหลือต้นเขานะคะ เขาแตก โตประมาณนี้แล้วนะคะ เขาแตกไวมากนะคะ 5 วันถือว่าไวมากๆเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจกิ่งตอเปอเรสเกียนะคะ ก็สามารถ ศึกษาแล้วก็สั่งไปปลูกได้นะคะ เป็นตอที่ติดง่ายโตไว แล้วก็ใช้กราฟพวกไม้หัวขนาดเล็ก แล้วก็พวกไม้เมล็ดที่ ยังหัวเล็กๆอยู่ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการกราฟให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะคะ แล้วก็ตอเปอเรสเกียเนี่ยเขาจะมีหนามที่ แหลมคม แล้วก็อันตรายนะคะ เวลาทิ่มนี่คือเจ็บมากนะคะ ก็ วิธีการที่จะเลี่ยงหนามของเขาก็คือใช้ฟอร์เซปช่วยเลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องใช้มือดึงนะคะ เห็นรากเขาไหมคะ รากเขาขึ้นแล้วนะคะ เราก็ใช้ฟอร์เซปดึง แล้วก็เวลากราฟเราก็พยายามเลี่ยงที่จะใช้มือจับนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสจะมากราฟ จะมาอัปเดต แปลงตอเปอเรสเกียให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไงก็เจอกันแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ